ต้องไปใช้ดอกสุดแล้ว
เราสิบ่ได้ตากดอกเพราะว่าทั้งพุ่นกระตึมทั้งนั้นกระตึม
นอนไม่ได้อะ
เอาแล้วจะไปฟัง
เราก็สิสงบบ่ได้นะ
แต่ก็สี่ทุ่มครึ่งก็ต้องจบ
อยู่นี่ใช่ไหมน่ะเห็นบอกคนกระไดนอน
อืม
มีเวลามีเวลา
ซึ่งเวลานั้นมันก็เป็นเวลาปกติของคนสังสรรค์
นี่หมายถึงว่านี่ซื้อเอานี่สองล้านห้านี่
มันก็เงียบโพดยังเจ้าอยู่บ่พานเจ้าว่าอยู่บ่ได้นั่นเจ้าต้องการมู
นี่แหละใบมันสุดยอดปุ๋ยเลยนี่
ต้องมีหลายสิบปีเนาะ
แต่ความร้อนก็
เศร้าแล้ว
แล้วยายอ่อน
บ่ถึงบ่ถึง
เฮ้ย เฮ้ยไม่ถึงเหรอ
ร้อนมากเลย
สามสามปีจากจาก
ต้องมีสี่สิบห้าสิบปีไหมอะ
จากต้นซ้ำศอกนี่สามปีนี่
ใหญ่ไวพวกนี้ใหญ่ไว
ซ้ำไอ้เฮือนสองสั้นแล้ว
เหรอ บ่
เราขัดไปนี่
พวกนี้ใหญ่ไว
ได้โฮมแล้วครับสองสามปีนี่
ก็กลัว
เนี่ยเนี่ยเอาทำอย่างนี้มา
ต้นไส้ด้วยเนาะฟ้ามือต้นไส้
นู่นข้างบนนู่นก็คือผึ้งหลวงบนสะพานนู่น
โอ้นู่นนู่น
อ๋อ
กำลังสร้าง
เออพึ่งพึ่งเห็นพึ่งหรือยัง
ดูพึ่งดูพึ่งอยู่ใต้สะพานเห็นไหม
ปลอดภัยไม่มีใครตีแน่
อืม
ตายสะพาน หนังสติ๊กไม่ยิ่งด้วยเนาะ
นี่เราไม่ได้พ่อ
น้ำกันเจ้าละวันเลยวัน
นะ เราไม่ได้พ่อรอเก้าทำไว้เนี่ยเราก็ไม่มีนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ พ่อแกมาทำไว้
นี่สะพานไปไหนคะใช่สะพาน
สะพานยาวไงออกประจวบเนี่ย
อ๋อ
ออกประจวบ
ไม่ใช่สะพานที่เราข้ามมาเนาะไม่ใช่เนาะ
นั่นสะพานนั่นสะพานของพี่น้องที่ว่าสะพานเล็กอันนี้สะพานยาว
อ๋อนี่ถนนที่ว่าไปไอโครงการหลวงใช่ไหมคะถนนอ๋อ
อ่าโครงการของไอ้ โครงการช่างประมัน
โอ้
เฮ้ยทำไมออกมาถึงเร็วจัง
ย ล่มแล้ว
โอ้รังนี้เหรอถ้าจะเอาต้องโรยตัวมา
ใช่
โรยตัวมาแล้วดึงเชือก
ถูกมาดึงเชือก
ดึงเชือกทางนี้แล้วก็เอาเชือกทางนู้นดึงแล้วก็ยูเข้าไป
แต่ไม่พ้นเด็กกะเหลี่ยงกะเหลี่ยงมันตีหมดแหละ
มันเอาหมดอ่ะ
เอาหมดเก่งพวก
กะเหรี่ยงมันกะเหรี่ยง
เพิ่ง
นี้มันเก่ง
มันชอบน้ำผึ้งไงมัน
ตีเอาน้ำผึ้งไง
น้ำผึ้ง
ตีน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำผึ้งแกง
ยายชอบไหมเหรอ
ก็ปีนลงมาเอา
เอาปีนขึ้นไปดิ
มันปีนยังไงมันก็จะปีนลอยโตลงมาติ
เนี่ย
โรย